สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม วันนี้ครับ ก็ได้มาอยู่ที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ มาดูกันครับ ว่าวัดพระธาตุหมื่นหินจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ไม่ได้มาประมาณเกือบ สิบวันครับ นี่ฮะ สภาพ ต้นต้นเดือน ต้นต้นเดือน กันยายนนะฮะ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะดู เงียบๆกันหน่อยนะฮะช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วง ฤดูฝนด้วยครับ มีฝนตกชุกด้วยครับ ช่วงนี้ฝนก็ มาบ่อยครับฝน นี่ฮะ บรรยากาศภายในวัดพระธาตุหมื่นหินตอนนี้ก็มีแดด สลัวอบอ้าวฮะเหมือนฝนจะตกอยู่นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบ ญาติโยมก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ ช่วงเที่ยงเที่ยงจะบ่ายแล้วด้วยครับฝนญาติโยมก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินดู รอบๆนะฮะว่าจะ มีบรรยากาศเป็นเช่นไรนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ ปิดทองลูกนิมิตนะฮะแล้วก็บูชา ธูปเทียนดอกไม้บูชา วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมนี่ก็จะเป็น ช่อง รอยพระพุทธบาทจำลองนะฮะ ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น จุดธูปเทียนบูชาดอกไม้ ครับ นี่ครับผมองค์พระธาตุหมื่นหิน ในวัน ต้นต้นเดือนกันยายนนะฮะวันนี้ ค่อนข้างเงียบเหงานะฮะ ทางโน้นก็น่าจะเป็น จุดที่ เช่า บูชาวัตถุมงคลนะฮะ ตรงข้างๆ ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดู ทาง ด้านกุฏิหลวงปู่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ทางด้านกุฏิหลวงปู่ก็มีญาติโยมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุด เช่าบูชาธูปเทียน หอยนก นะฮะ แล้วก็ ทางนี้นะฮะ จะเป็นจุดที่ บูชา องค์ปู่เพชรดำนาคราชนะ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้นะฮะ จะเป็นจุดที่ กราบไหว้ขอพร ยกพระเสียงทายนะฮะ ทางนี้นะฮะก็องค์ รูปเหมือนขององค์หลวงปู่นะครับ ครับผมทางนี้ก็จะเป็นทางด้าน องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ก็ญาติโยมสาธุชนก็ ค่อนข้างบางตานะฮะอาจจะเป็นเพราะ บ่ายแล้วด้วย ช่วงเช้าก็น่าจะเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวครับผมตรงนี้คือจุดที่ บูชาธูปเทียนดอกไม้ เพื่อที่จะ มากราบไหว้ขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพามาชมความคืบหน้าของ วิหาร พระราชวัชรธรรมโสพลนะตรงนี้นะ ก็ เป็นวิหารขนาดใหญ่ ประจำวัด พระธาตุหมื่นหินนะฮะ ก็มีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะฮะ ดูครับผม นี่ฮะ รู้สึกว่า ต้นเสา ก็ เกือบจะ เอาขึ้นเกือบจะทั้งหมดแล้วนะฮะ ดูครับดูมีความ กว้างใหญ่ ใหญ่มากนะครับพอขึ้นต้นเสาดูแล้วนี่ จะเห็นว่ามันใหญ่มากพอตอนแรกที่เราเห็นเป็นแค่ โครงร่าง ฐานเหมือนจะไม่ใหญ่นะ แต่พอขึ้นต้นเสา ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนี่โอ้โหดูใหญ่มากเลยครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูมุมสูงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่า จะเป็นอย่างไรนะ อันนี้คือวิหารพระราชวัชรธรรมโสพล หรือว่าวิหารหลวงปู่ศิลานะฮะประจำวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม นี่ก็จั่วหลังคา นะครับเตรียมที่จะเอาขึ้นใส่ กับต้นเสาประกอบนะฮะ อีกไม่นานนะฮะคิดว่า น่าจะทันอยู่นะครับ ทัน วัน กฐินใหญ่วันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะฮะกฐิน ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินก็ในวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ อีกประมาณ เดือนสองเดือนนี้เองนะฮะ น่าจะทันนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ก่อสร้าง โบสถ์นะฮะโบสถ์มหาอุดตรงนี้นะฮะ โบสถ์มหาอุด ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินซึ่งได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ไปแล้ว เมื่อ เดือนที่แล้วนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะตรงนี้ก็ เริ่มเป็น รูปเป็นร่างขึ้นมา น่าจะได้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับอันนี้ คือเริ่มเป็น ทำโครงเหล็ก เป็น ฐานเป็นเสาขึ้นมาแล้วนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น งานปูกระเบื้องรอบๆฐานของ องค์พระธาตุหมื่นหินนะก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เหลืออีกไม่เยอะน่าจะได้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับดู งานปูกระเบื้องนะฮะ ล้อมรอบองค์พระธาตุหมื่นหินนะ นี่ก็คือบริเวณภายใน ห้องด้านล่างขององค์พระธาตุหมื่นหินนะ ญาติโยมสาธุชนก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ไม่ได้ว่าไม่มีเลยก็มีมาเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ อาจจะเป็น ช่วงเที่ยงดูเหมือนจะไม่เยอะแต่ว่าพอบ่ายๆอาจจะมีกำลังทยอยมานะฮะ ส่วนชุดที่มาตอนเช้าช่วงเช้าก็อาจจะเดินทางกลับไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันครับผม ครับผมตอนนี้ ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บริเวณ ชั้นห้านะ ชั้นที่ห้า ขององค์พระธาตุหมื่นหินแล้วนะฮะ เราจะขึ้นมาดู ภาพมุมสูงของ วิหารนะฮะ วิหาร พระราชวัชรธรรมโสพลว่าเป็นอย่างไร นี่ครับ นี่คือมุมสูง นะ ก็ อาจจะดูเหมือนไม่ใหญ่นะฮะถ้าเราอยู่สูงๆ แต่ถ้าเราลงไปดูใกล้ๆเนี่ยโหใหญ่มากนะฮะดูฮะ ความคืบหน้าก็ ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะเหลือแต่ ยกจั่วหลังคาขึ้นนะ แล้วก็ จะมุงหลังคานะ แล้วก็มีเสาอีก ไม่กี่ต้นนะฮะที่จะเอาขึ้น นะ เสาส่วนใหญ่นี่ คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เสานี่ขึ้นเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่จั่วหลังคากับมุงหลังคานะฮะที่ยังไม่ได้เอาขึ้นนะ นี่คือภาพมุมสูงของ วิหาร พระราชวัชรธรรมโสพลนะครับผม เราขึ้นมาด้านบน ขององค์พระธาตุหมื่นหินนะ เราจะได้เห็นกับ วิวทิวทัศน์ อันสวยสดงดงาม ของอำเภอเขาวงนะฮะเนี่ย วิวภูเขาล้อมรอบเลยนะฮะล้อมรอบเลยจริงๆนะ วิวหลักล้านเลยฮะ นี่ครับผม สวยงามมากครับ นี่ฮะ ทิวภูเขาล้อมรอบเลยฮะ ล้อมรอบล้อมรอบจริงๆนะฮะ คืออำเภอเขาวงนี้ก็คือสมชื่อแล้วฮะ มีภูเขาล้อมรอบนะฮะเป็นอำเภอที่อยู่ กลาง วงรอบ วงล้อม ของภูเขานะฮะ ดูครับความสวยงาม ครับตอนนี้เราก็ได้ลงมาจาก ทางด้านบนของ องค์พระธาตุหมื่นหินแล้วนะฮะ ลงมาก็นี่ฮะ คือจุดที่ทำการก่อสร้าง พระอุโบสถนะฮะ ประจำวัดพระธาตุหมื่นหิน หรือว่า โบสถ์มหาอุดนะฮะตรงนี้ ก็มีความคืบหน้าก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ นับจากวันที่ทำการ วางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ที่ผ่านมานะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ กระผมบ่าวภูไทพาเลาะ ก็จะได้พาชม บรรยากาศ รอบๆวัดพระธาตุหมื่นหิน ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับผม